สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ใน channel ของต้นยูสคาร์เกตเองท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมเหมือนเช่นเคยนะฮะ สวัสดีวันสงกรานต์ สวัสดีวันปีใหม่ไทยด้วยนะฮะ ขอให้ลูกค้าทุกๆท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ และแน่นอนนะฮะเดินทางไปเหนือไปใต้นะฮะพานะฮะผู้หลักผู้ใหญ่ไปเที่ยวนะฮะพาครอบครัวไปเที่ยวขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับวันนี้เรายังอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะฮะเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพ แล้วก็วันนี้นะฮะอากาศก็อบอ้าวร้อนพอสมควรนะฮะวันนี้มาพร้อมกับรถ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งคันใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับด้านหลังผมนี่เลยนะฮะแน่นอนครับวันนี้มาพบกับผมจะต้องมีรถสวยๆมานำเสนออย่างแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับเป็น Honda BR-V นะฮะรถยนต์เจ็ดที่นั่งนะครับผมเครื่องยนต์เบนซินรุ่น หนึ่งจุดห้า เอส วี โมเดลปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะสีเทาดำเพิ่งเข้ามาล่าสุดเลย แล้วก็คันนี้นะฮะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะฮะมาให้เรียบร้อยนะฮะเข้าศูนย์ตรวจสอบทุกระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกระยะนะครับเดี๋ยวเรามาดูความสวยงามของเจ้า Honda BR-V หนึ่งจุดห้า เอส วี โมเดลปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะสวยๆคันนี้อยู่ตรงนี้แล้วนี่นะครับเพิ่งเข้ามาล่าสุดเลยวันนี้มารีวิวรถสภาพเดิมๆนะฮะยังไม่ได้ล้างเลยนะฮะนี่ครับต้อนรับสงกรานต์นี้นะฮะถ้าใครต้องการรถครอบครัวต้องบอกกันว่าราคาสุดย่อมเยาคันนี้ราคาขายเพียงแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเป็นรถ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งนะครับของค่าย Honda สภาพเดิมโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตีลังกากับเครื่องกับสีมาแต่อย่างใดนะฮะชุดแต่งรอบคันเลยนะฮะเป็นตัว หนึ่งจุดห้า เอส วี นะครับก็มาพร้อมล้อแม็กนะครับ ทูโทนนะฮะล่องเทาปัดเงินนะฮะดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังนะฮะสวยงามตัวรถนะฮะเป็นสีเทาดำมาพร้อมตัวหลังคาด้านบนนะฮะมีแหลกหลังคาด้านบนนะครับนี่ครับสีเงินสวยๆเลยก็แต่งสไตล์บึกบึนเท่ๆนะครับผมนี่ฮะราคาย่อมเยาวมากคันนี้นะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเป็นรถโมเดลปี สองพันสิบเจ็ด นะครับลูกค้านะครับเป็นรถโมเดลปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะสวยๆเลยคันนี้นะฮะนี่ครับเรามาดูความสวยงามรอบคันของเจ้า BR-V คันนี้กันนี่ครับเพิ่งได้มานะครับเพิ่งเข้ามาล่าสุดนี้เลยนี่ฮะสวยๆเลยนะฮะท้ายเดิมๆนะฮะคันนี้รองรับเชื้อเพลิง อี แปดห้า เรียบร้อยนะครับด้านหลังนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์หลังให้สองจุดนะครับแล้วก็มาพร้อมกล้องมองหลังทะเบียนสวยด้วยนะครับหกกไก่จอจานแปดสี่เจ็ดนะครับ Honda BR-V รถครอบครัวราคาย่อมเยา ได้ตัว หนึ่งจุดห้า เอส วี นะต้องบอกว่าเป็นตัวท็อปเลยนะฮะ หนึ่งจุดห้า เอส วี นะครับสเกิร์ตรอบคันนะฮะรายละเอียดริ้วรอยมีบ้างนิดหน่อยตามปกติรถมือสองเราเก็บงานให้แต่ถือว่าโครงสร้างสมบูรณ์มากๆสำหรับคันนี้นะฮะและราคาของเขานะฮะน่าสนใจมากๆ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นี่ครับเป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะฮะขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะฮะเชื้อเพลิงเบนซินรองรับ อี แปดห้า นะครับเดิมๆเครื่องยนต์เดิมๆไม่เคยมีการติดแก๊สนะครับรายละเอียดรถเดิมๆเลยคันนี้นะฮะสวยๆเลยสีเทาดำนะฮะตัดขอบไปด้วยสีเงินนะฮะกันชนท้ายนะฮะมาพร้อมไฟทับทิมแล้วก็เซ็นเซอร์หลังกล้องมองหลังและก็ตัดขอบกันชนท้ายด้วยสีเงินนะครับ ตัวล้อแม็กนะครับ นี่ครับเป็นล้อแม็กลายสปอร์ตเลยนะฮะล่องเทาปัดเงินสวยงามนะขนาดแม็กสิบหกนิ้วนะครับน็อตห้ารู ดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังคันนี้เติมลมยางไนโตรเจนนะครับมือจับเป็นโครเมียมนะฮะกระจกเดิมแท้ทุกบานเลยนะครับ นี่ครับชายบันไดหรือว่าชายสเกิร์ตนะฮะชายสเกิร์ตเป็นสีเงินนะฮะ ตัดด้วยขอบชายประตูนะครับโครเมียมสวยงามมือจับเป็นโครเมียมนะครับ ขอบคิ้วกันศาสตร์นะครับมีให้ครบทุกบานประตูเลยนะครับและก็ตรงราวหลังคาด้านบนนะฮะนี่ครับดูแข็งแรงดูเท่มากๆเลยนะฮะ เป็นสีเงินนะฮะตัวรับสัญญาณด้านบนนะฮะเป็นครีบฉลาม shark fin เรียบร้อยแล้วนี่นะครับ สวยงามมากๆครับวันนี้ราคาย่อมเยานะฮะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับ Honda BR-V คันนี้นะฮะถ้าใครสนใจต้องรีบนิดหนึ่งนะครับรถสวยมาไวไปไวนะฮะ รถสวยมาไวไปไวนะครับอยู่ได้ไม่นานแน่นอนนะฮะติดจองไวนะครับถ้าใครสนใจก็เพิ่มเติมนะฮะสายตัวสายตรงสายด่วนมาเลยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะครับ ซีรีส์ยางก็มาตรฐานเลยนะครับ หนึ่งเก้าห้าทับหกสิบ อาร์ สิบหก นะครับ นี่ครับคันนี้เป็นยางดันลอปนะฮะยางดันลอป ด้านหน้าของเขานะฮะก็มาพร้อมชุดโคมเรนโปรเจคเตอร์นะครับผมมีไฟ daytime running light ให้ด้วยชุดตาไฟหน้าเราขัดให้ใหม่สวยใสแน่นอนนะครับ มาพร้อมไฟตัดหมอกนะครับกรอบโครเมียมครบนะฮะ กระจังหน้านะครับเป็นกรอบโครเมียมโลโก้เป็นโครเมียมนะฮะมี layer ตะแกรงนะฮะเป็นรังผึ้งสีดำสวยงาม นี่ครับขอบคิ้วกันชนหน้าก็เป็นสีเงินนะครับ ตัวรถเป็นสีเทาดำนะครับตัวรถเป็นสีเทาดำไฟหน้าแท้เดิมนะฮะทั้งสองข้างนะฮะนี่ครับเหมือนกันเลยเดิมๆนะฮะ ไม่มีข้างหนึ่งใสไม่มีข้างหนึ่งขุ่นนะครับ รถคันนี้ไม่มีการเก็บงานหน้ามาแน่นอนนะฮะไม่เคยมีการเปลี่ยนไฟหน้านะครับไฟหน้าเดิมเลยนี่ครับ เดี๋ยวทั้งสองข้างนะฮะเราจะมีการขัดสปาให้ใหม่นะครับรับรองก่อนส่งมอบไฟสวยกริ๊กแน่นอน นี่โครงสร้างเดิมๆนะครับไม่มีรอยชน นะครับไม่มีรถชนมาแน่นอนนะครับนี่ครับเดิมๆเลย นะครับวันนี้วันที่ สิบสอง เมษายนนะครับผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะฮะช่วงเวลาประมาณ สี่โมงครึ่งนะฮะ สี่โมงเย็นโดยประมาณนะฮะ อากาศวันนี้ก็ร้อนอบอ้าวพอสมควรมาต้อนรับสงกรานต์นี้ถ้าใครยังไม่ได้รถครอบครัวหรือว่ากำลังหารถครอบครัวราคาเบาๆนะครับขับในเมืองหาที่จอดง่ายนะฮะออกต่างจังหวัดก็ได้นะครับ เครื่องยนต์เบนซินล้วนนะฮะไม่เคยติดแก๊สนะฮะ หนึ่งจุดห้า เอส วี Honda BR-V เป็นรถ SUV เจ็ด ที่นั่งนะครับน่าสนใจคันนี้ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าใครสนใจกิ้งกลางมาได้เลยนะฮะสายตรงสายด่วนมาเลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะครับ หรือลิงก์ไลน์ด้านล่างนี้สามารถกดเข้าไปคลิกลิงก์ไลน์เพิ่มเพื่อนได้เลยนะฮะ กระจกมองข้างนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะครับนี่ฮะรายละเอียดรอบคันเดิมๆคันนี้สวยงาม กุญแจนะฮะเป็น keyless นะฮะมีปุ่ม Smart Entry ด้านซ้ายนะฮะตรงนี้เอ็นด้านขวาตรงนี้นะครับบริเวณฝั่งคนขับ นี่ครับมี Smart Entry ให้ด้วยนะครับมือจับเป็นโครเมียมนะฮะ คันนี้เจ้าของเดิมติดฟิล์มลามิน่ามาให้นะครับฟิล์มเดิมเป็นฟิล์มลามิน่านะครับขอบคิ้วกันสาดครบทุกบานประตูเลยนะฮะ ต้องบอกว่าคันนี้โครงสร้างเดิมสวยนะฮะกระจกเดิมแท้ทุกบานนะครับโรงงานเลยครับมีโลโก้ตัว Honda อยู่ครบทุกบานเลยนะครับ นี่ครับสวยๆเลย นี่ฮะ สวยงามมากๆนะครับคันนี้นะฮะถ้าใครสนใจนะฮะรถเพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้เลยเดี๋ยวลองเปิดท้ายดูด้านหลังหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับท้ายด้านหลังนะครับ นี่ครับสภาพเดิมๆนะฮะก่อนเก็บงานก่อนทำสปานะฮะแล้วก็มารีวิวสดๆให้ลูกค้าได้ดูกันก่อนเลยเป็นรถยนต์เจ็ดที่นั่งนะครับผมสามแถวนะฮะเบาะหนังสามแถวเจ็ดที่นั่งนะครับ นี่ครับ ก็สำหรับครอบครัวที่สมาชิกนะไม่ใหญ่มากนักนะฮะหกคนนะฮะโดยประมาณสบายๆเลยนะฮะคันนี้แถมราคานะฮะย่อมเยาวจับต้องได้ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้ Honda BR-V นะครับรถ SUV เจ็ด ที่นั่ง นะครับโครงสร้างเดิมสภาพเดิมๆเลยนะครับฝาท้ายหัวน็อตเดิมๆนะครับผมไม่เคยมีการเคลมนะฮะไม่เคยมีการถอดนะครับหัวน็อตเดิมนะครับนี่ฮะ หัวน็อตฝาท้ายเดิมๆนะครับ นี่ครับ โช้คเดิมนะฮะ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับตะเข็บรอยซีลเม็ดอาร์คเดิมนะฮะเรื่องความสะอาดเราเก็บงานให้นะครับ เราเน้นโครงสร้างเดิมนะฮะวันนี้เรามารีวิวด่วนๆนะฮะ ก่อนเก็บงานขนาดยังไม่ได้เก็บงานยังสวยขนาดนี้นะฮะยังไม่ได้สปายังไม่ได้ล้างเลยนะฮะ ฝาท้ายเดิมนะครับฝาท้ายเดิมนี่ครับ เม็ดอาร์คสวยนะครับเม็ดอาร์คสวยเดิมนะครับ นี่ครับฝาท้ายเดิมๆเลยนะฮะ คันนี้ก็มีถาดรองให้ด้วยสำหรับด้านหลังนะครับผมมีถาดรองให้นะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็คู่มืออุปกรณ์ต่างๆนะครับตรงนี้นะครับ แม่แรงนะครับอยู่ครบเลยนะครับตัวแม่แรงแล้วก็ตัวบล็อกขันต่างๆอยู่ครบนะครับผมนี่ฮะ แม่แรงเก็บไว้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็บล็อกตรงนี้นะครับอยู่ครบเลยนะฮะ นี่ครับ นี่ครับผมมีถาดรองให้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะฮะถ้าใครสนใจรีบเลยนะฮะสามารถนะครับโอนจองล็อกรถไปได้เลยนะครับคันนี้นะฮะรถสวยจริงๆนะฮะนี่ขนาดยังไม่ได้เก็บงานนะฮะยังไม่ได้ล้างเลยนะฮะมารีวิวสดๆกันเลยนะฮะมาดูแบบเบาะแถวที่สองกันหน่อยนะครับ ตอนที่สองภายในดูกว้างขวางนะฮะนั่งสบายเป็นเบาะหนังนะครับผมเบาะหนังนะทั้งสามแถวเลยนะฮะ อันนี้คือแถวที่สองนะฮะ แถวที่สองนะฮะ นี่ครับมีตัว scuff plate ให้เรียบร้อยนะครับ scuff plate กันรอยนะฮะ สวยงาม นี่ครับเบาะหนังก็จะเป็นเบาะหนังตะเข็บด้ายสีขาวนะฮะเบาะเดิม นะฮะเบาะเดิมเขาเลยแล้วก็เบาะแถวที่สามก็ นั่งได้ปกติเหมือนกันนะฮะนี่ครับคู่หลังนะครับคู่หลัง นี่ครับ แอร์เพดานนะครับระบบแอร์เป็นแอร์เพดานนะฮะสองตอนนะฮะมีตอนเพดานหนึ่งตอนแล้วก็ตอนหน้าหนึ่งตอนนะครับเป็นสองตอนนะครับ นี่ครับ สวยงามน่าใช้นะครับคันนี้นะฮะ กระจกเดิมแท้ทุกบานนะครับโลโก้ Honda นะติดเดิมโรงงานทุกบานเลยนะครับไม่เคยมีการเปลี่ยนกระจก นะครับเพจต่างๆอยู่ครบนะฮะนี่ตัวเพจเขานะครับแนบสนิทเลยนะฮะตัวเพจเป็นสีเขียว นะฮะเพจเดิมเพจครบเลยนะฮะแนบสนิท นี่ครับ ตัว scuff plate ก็อยู่ทุกบานประตูเลยนะฮะนี่ครับตัว scuff plate มีให้ครบหมด คอนโซลสวยนะฮะไม่มีแตกลายงานะฮะไม่มีแตก นะคอนโซลเดิมๆสวยๆเลยนี่ครับ มาพร้อมเกียร์ออโต้นะครับเบาะหนังสามแถวเจ็ดที่นั่งนะครับ Honda BR-V หนึ่งจุดห้า SV นะครับคันนี้ก็มาพร้อมปุ่ม Engine Start นะฮะระบบ Air Auto นะครับผม กล้องหลังนะครับผมเชื่อมต่อบลูทูธ เอช ดี เอ็ม ไอ นะฮะ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้หมดนะครับ นี่ครับมาพร้อมกล้องมองหลังแล้วก็เซ็นเซอร์หลังให้ด้วยนะครับ คอนโซลนะฮะตรงที่ วางแก้วนะฮะมีให้สองจุดนะครับผมด้านล่างก็จะเป็นตัว power outlet นะสามารถเชื่อมต่อชาร์จแบตโทรศัพท์ได้นะครับ คันนี้รถเดิมๆนะฮะพวงมาลัย multifunction นะครับ นี่ครับปรับ channel วิทยุ เอฟ เอ็ม นะฮะเพิ่มเสียง volume เพิ่ม volume ลด volume ได้นะครับ คันนี้นะฮะ เข้าศูนย์ทุกระยะนะครับผมนี่ครับ คันนี้เข้าศูนย์ล่าสุดเมื่อตอนเลขไมล์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าโลนะครับ ตอนเข้าศูนย์ล่าสุดก็ที่เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตรรอบเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งก็คือ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตรนะฮะรอบเปลี่ยนอีกดิวหนึ่งนะครับแล้วก็น้ำมันเกียร์นะครับคันนี้เปลี่ยนถ่ายมาให้เมื่อ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย โล แล้วก็รอบเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งคือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น อ่ะ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย โล สี่หมื่น โลเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับน้ำมันเกียร์นะครับตอนนี้วิ่งไป หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน กว่าโลนะฮะก็เหลืออีก สองหมื่น กว่าโลถึงได้รอบเปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะฮะคันนี้เจ้าของดูแลรักษาดีนะครับเข้าศูนย์ทุกระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์มาให้แล้วเดี๋ยวส่วนตัวน้ำมันเครื่องเนี่ยก่อนส่งมอบเราเปลี่ยนให้อีกรอบหนึ่งนะฮะส่วนน้ำมันเกียร์เนี่ยเหลืออีก สองหมื่น โลนะฮะใช้ไปเลยนะฮะอีก สองหมื่น โลนะครับผมนี่ครับ สวยๆเลยคันนี้นะครับผม สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ Honda BR-V นะครับใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะครับรถเข้ามาใหม่วันนี้นะฮะวันที่ สิบสอง เมษายนนะฮะเวลาประมาณ สี่โมงครึ่งโดยประมาณนะครับผมมาอัปเดตรถเข้าใหม่นะฮะเป็นตัว เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งของค่าย Honda นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเบนซินล้วนไม่ติดแก๊สนะครับผมรองรับ อี แปดห้า เรียบร้อย นี่แหละครับความสวยงามของเจ้า Honda BR-V คันนี้ จอดอยู่ที่โกดังสามนะวันนี้มารีวิวมาอัปเดตรถใหม่ๆนะฮะต้อนรับสงกรานต์นี้ใครกำลังมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะฮะราคาย่อมเยานะคันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะฮะ Honda BR-V หนึ่งจุดห้า เอส วี นะครับผมเลขไมล์ก็ใช้งานไปประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน กิโล ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะคันนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์มาแล้วนะฮะใช้ได้อีก สองหมื่น โลสำหรับตัวน้ำมันเกียร์นะฮะมีป้ายติดเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก่อนส่งมอบเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับแล้วก็ทำความสะอาดภายในภายนอกทำสปาปกตินะฮะ ขัดตาไฟให้ใหม่ตรวจสอบสภาพรถช่วงล่างระบบแอร์ระบบเครื่องยนต์ทุกอย่างนะครับพร้อมส่งมอบแล้วก็ warranty ให้ด้วยนะฮะบอกเลยว่าคันนี้นะครับสนใจรีบจองไว้นะฮะจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนโอนจองล็อกรถเพียง ห้าพัน บาทนะครับและเตรียมเอกสารรอจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะฮะหลังสงกรานต์นี้เจอกันสำหรับคันนี้นะครับในระหว่างหยุดสงกรานต์นี้นะฮะบริษัทเพชรยนต์จะหยุดตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะฮะวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบห้า เมษายนเปิดทำการวันที่ สิบหก นะฮะระหว่างที่หยุดสามวันนี้เปิดจองออนไลน์ทั่วประเทศนะครับเปิดจองออนไลน์ทั่วประเทศสามารถโอนจองล็อกรถไว้ได้เลยโอนจองเข้าบัญชีบริษัทนะฮะและก็แจ้งสลิปการจองมาได้เลยนะครับ ช่วงปิดสงกรานต์เราก็รับจองนะฮะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะเรียกได้ว่าลูกค้านะฮะสนใจอยากจะจองจองได้เลยไม่ต้องกังวลนะฮะเดี๋ยวถ้าเปิดสงกรานต์แล้วนะฮะรถไม่อยู่ติดจองก่อนจะเสียดายนะครับผม นี่ครับ สวยๆเลยคันนี้นะฮะคันนี้นะครับกุญแจมีให้ครบเลยนะฮะสองชุดนะฮะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะฮะสองชุดเลยมีครบเลย นี่ครับ book service ครบกุญแจรีโมทครบนะครับผมเรียกได้ว่าคันนี้นะฮะเจ้าของดูแลรักษาดีนะใครได้ไปนี่คุ้มแน่นอนนะฮะมาพร้อมระบบ วี เอส ซี การลื่นไถลก็มีให้ด้วยปุ่ม Engine Start นะครับพวงมาลัย multifunction ภายในเบาะหนังสีดำนะครับดูแลรักษาง่ายนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ Honda BR-V หนึ่งจุดห้า SV ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับคันนี้ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครสนใจสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะฮะย้ำนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะครับสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบเลยคันนี้เติมลมยางไนโตรเจนนะครับผมนี่ครับความดันลมยางก็หน้าสามสิบสองหลังสามสิบสองนะครับมีสติกเกอร์นะฮะของ B-Quik ติดไว้ให้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับนี่ครับลูกค้าเติมลมยางไนโตรเจนนะครับนี่ครับ รายละเอียดรถเดิมๆนะฮะโครงสร้างเดิมนะครับโครงสร้างเดิมๆใครสนใจก็กิ้งกลางกันมาด่วนๆเลยนะฮะคันนี้นะฮะช่วงปิดสงกรานต์นี้ก็สามารถโอนจองล็อกรถไว้ได้นะครับจองเพียง ห้าพัน บาทนะครับและก็เตรียมเอกสารรอจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะฮะจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนลูกค้าจะจองล็อกรถไว้ช่วงปิดสงกรานต์นี้และเปิดสงกรานต์วันที่สิบหกจะเข้ามาดูรถจริงมาทดลองขับก็ได้เลยนะฮะผมเรายินดีนะฮะมาทดลองขับมาดูรถจริงนะฮะหากโอนจองแบบไม่เห็นรถนะฮะมาดูรถจริงมาทดลองขับแล้วรถไม่สวยไม่ถูกใจไม่เป็นอย่างที่กล่าวอ้างนะฮะยินดีคืนมัดจำนะครับเพราะว่าเราให้สิทธิ์ลูกค้านะฮะการันตีให้เลยว่ารถทุกคันที่เราเอาเข้ามานะครับคัดเกรดทุกคันนะครับคัดเกรดทุกคันแล้วก็ warranty ให้ลูกค้าทุกคันนะครับนี่ครับคันนี้ล้อแม็กเดิมๆนะครับไม่มีรอยเบียดรอยครูดฟุตบาทนะฮะตัวยางดันลอปนะฮะยางดันลอปนะครับซีรีส์ยางก็สองหนึ่งห้านะครับผมทับหกสิบ อาร์ สิบหก นะครับนี่ครับล้อสวยนะครับเป็นล้อ two-tone นะครับเป็นสีเทานะครับปัดเงินนะครับสีเทาปัดเงินนี่ครับรายละเอียดโครงสร้างสวยนะฮะดูแลรักษารถดีมากเจ้าของเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปลองสตาร์ทรถนะครับดูระบบแอร์ระบบเครื่องเสียงกันหน่อยนะฮะดูหน้าปัดเรือนไมล์กันหน่อยว่าใช้งานใช้งานไปกี่กิโลเมตรแล้วนี่ครับกล้องมองหลังตรงนี้นะฮะมีให้ด้วยนะฮะแล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะฮะนี่ครับเราลองไปสตาร์ทรถดูหน่อยนะครับคันนี้ก็สวัสดี เอฟ ซี ท่านด้วยนะครับปิดสงกรานต์นี้ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับมีความสุขอยู่กับครอบครัวนะครับเดินทางปลอดภัยทุกท่านนะครับผมนี่ครับ สตาร์ทรถดูหน่อยนะฮะคันนี้นี่ ระบบแอร์ทำงานปกติเลยนะฮะเป็นระบบแอร์ออโต้นะครับคันนี้ นี่ครับพวงมาลัยก็สามารถปรับ volume เพิ่ม volume ได้เลยนะฮะแล้วก็สามารถเลือก channel ได้นะครับที่พวงมาลัยนะฮะ ตัวจอนะเป็นจอ touch screen นะครับผมระบบสัมผัสนะครับแล้วก็มาพร้อมกล้องมองหลังนะฮะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับคันนี้ เลขไมล์ก็ใช้งานเดิมๆไปอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร นะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรนะฮะ คันนี้นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรอบล่าสุดไปที่ผมแจ้งคือเปลี่ยนไปเมื่อรอบ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน กว่าโล นี่นะครับ มีใบ cer ครบเลยนะฮะ รอบล่าสุดที่เปลี่ยนไปนะฮะน้ำมันเครื่องนะครับก็เปลี่ยนรอบไปที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน กว่าโลนะครับตรงนี้นี่ครับ นี่นะฮะให้ดูชัดๆ นี่นะครับ ชัดไหมเอ่ย นี่ครับ โอเค นี่ครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตรนะฮะรอบเปลี่ยนไปปีหกสี่นะครับแล้วก็จะได้คิวเปลี่ยนอีกทีก็ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตรนะฮะส่วนตัวน้ำมันเกียร์นะครับเปลี่ยนไปที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย โลนะครับจะได้คิวเปลี่ยนอีกรอบนึงก็ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย โลนะฮะตัวน้ำมันเกียร์น่ะประมาณ สี่หมื่น โลเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ อันนี้ก็รอบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะฮะคิวต่อไปรอบต่อไปก็ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน โล นะครับแต่ตอนนี้รถใช้งานไป หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน โลนะครับผม หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน โลเดี๋ยวเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะฮะส่วนตัวน้ำมันเกียร์เช็คให้นะครับแล้วก็คันนี้นะฮะยังใช้งานได้อีก สองหมื่น โลสบายๆนะครับ นี่ฮะ รถบ้านนะครับรถบ้านนะครับใช้งานมือเดียวนะครับใช้งานมือเดียวแล้วก็ประวัติเข้าศูนย์ตลอดนะครับประวัติเข้าศูนย์ตลอดรถประวัติดี ไม่มีชนนะครับไม่มีอุบัติเหตุรับประกันเลยนะฮะ book service ต่างๆอยู่ครบหมดนะฮะนี่ครับกุญแจสำรองครบ นะครับ book service ครบนะครับผมนี่ครับเป็นรถบ้านนะครับคันนี้เป็นรถบ้านนะครับใช้งานมือเดียวออกห้างป้ายแดงนะครับ book service ครบกุญแจครบสองชุดนะครับ นี่ฮะกุญแจครบสองชุดเลยแล้วก็ประวัติการเข้าศูนย์ตลอดเลยนะฮะนี่ครับ เก้าหมื่น โล หมื่นหนึ่งพัน นะครับผม หมื่นสอง หมื่นสอง นะครับ หมื่นสาม นะครับประวัติเข้าศูนย์ตลอดเลยนะฮะ นี่แหละครับ ใครสนใจคันนี้นะฮะสามารถโอนจองล็อกรถไว้ได้เลยนะครับ Honda BR-V รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับผมสไตล์ SUV นะของค่าย Honda หนึ่งจุดห้า SV เบนซินล้วนไม่มีติดแก๊สนะครับราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะไมล์เดิมไมล์แท้ไม่มีกอไมล์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเข้าศูนย์ตลอดเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์มาให้เรียบร้อยใช้ได้อีก สองหมื่น โลนะครับคันนี้รถบ้านประวัติดีเดิมๆนะฮะประวัติดีเดิมๆเลยนะฮะเช็คศูนย์ได้ นะครับเช็คศูนย์ได้ book service ครบ นะครับ book service ครบกุญแจครบ นะฮะใครสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาขอด่วนนิดนึงนะครับช่วงหยุดสงกรานต์นี้นะฮะสามารถโอนจองล็อกรถไว้ได้เลยนะฮะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะฮะแนะนำนะครับให้โอนจองล็อกรถไว้ได้เลยนะครับ ถ้าไม่จองถือว่าพลาดถ้ามีติดจองไปแล้วเสียดายแย่เลยนะฮะ รถสวยๆแบบนี้นะฮะราคาย่อมเยา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า SV นะครับ ปี สิบเจ็ด นะครับเป็นรถยนต์ SUV เจ็ด ที่นั่งนะครับผม นะฮะเป็นรถ SUV เจ็ด ที่นั่งนะครับสีเทาดำสวยดูแลรักษาง่ายนะคันนี้ไม่ใช่สีดำนะเป็นสีเทาดำดูเรียบหรูดูดีนะฮะดูแลรักษาง่ายนะฮะล้อสี่ล้อไม่มีรอยเบียดรอยครูดฟุตบาท นะครับใช้งานเดิมๆเบาะภายในสภาพเดิมนะฮะเดี๋ยวเรามีการปรับสภาพให้อีกรอบหนึ่งทั้งตัวภายในภายนอกห้องเครื่องยนต์แล้วก็เก็บริ้วรอยต่างๆนะฮะบริเวณชายชายล่างของกันชนหน้าหลังนะฮะ อาจจะมีรอยสะเก็ดหินนะฮะแต่เราเก็บความเรียบร้อยเช็คความเรียบร้อยให้นะฮะไม่ต้องกลัวคันนี้นะฮะประวัติดีใช้งานเดิมๆรถบ้าน เข้าศูนย์ตลอด นะครับ มีใบเซอร์เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์มาให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องยนต์กันคันนี้ว่าเครื่องยนต์เดิมๆจะเป็นยังไงบ้างนะก่อนสปาก่อนล้างนะฮะไปดูเครื่องยนต์กันครับผมตามมาเลยครับ เอาละครับมาดูรายละเอียดของเครื่องยนต์คันนี้กันนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับไม่มีติดแก๊สนะฮะไม่เคยผ่านแก๊สไม่มีดมแก๊สมาก่อนแน่นอนนะครับเครื่องสะอาดนะเครื่องเดิมเครื่องแห้งนะครับตรงนี้ห้องเครื่องยังไม่ได้สปาให้นะครับยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะฮะนี่ครับเครื่องทำงานปกติเลยนะฮะสตาร์ทเครื่องเรียบร้อย นี่ครับเป็นเครื่องยนต์ iVTEC ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับผม นี่ครับขับเคลื่อนสองล้อเบนซินนะครับรองรับ อี แปดห้า นะครับโครงสร้างเดิมคานหน้าเดิมนะฮะน็อตเดิมนะครับตะเข็บเดิมนะฮะนี่ครับคานหน้าเดิมๆชุดไฟหน้าเดิมนะฮะเบ้าโช้คสวยนะฮะเม็ดอาร์คสวยเดิมนะฮะน็อตเดิมนะครับฝากระโปรงเดิมนะฮะนี่ครับฝากระโปรงเดิมแท้โรงงานเลย นะฮะไม่เคยมีการเคลมฝากระโปรงไม่เคยมีการเปลี่ยนฝากระโปรงนะฮะเม็ดอาร์คสวยสติกเกอร์มอกอยู่ครบ นะฮะตัว คิว อาร์ code ต่างๆอยู่ครบ นี่ครับ น็อตเดิมนะฮะซ้ายขวา นะฮะ แล้วก็ตัวโช้คเดิมนะเบ้าโช้คสวยตะเข็บสวยเม็ดอาร์คสวย นะครับเครื่องยนต์ทำงานปกตินะครับผมไม่มีสะดุด นี่ครับเครื่องเดิมโรงงานนะฮะโครงสร้างเดิมทั้งคันเลยคันนี้ นะครับใครสนใจคันนี้รีบติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะครับวันนี้มารีวิวด่วนๆให้ดูกันแล้วสำหรับ SUV เจ็ด ที่นั่งนะของค่าย Honda Honda BR-V หนึ่งจุดห้า SV ปี สิบเจ็ด ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับเลขไมล์แท้ไม่มีกอไมล์นะฮะไมล์เดิมอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน โลนะครับ ตัวน้ำมันเกียร์เปลี่ยนมาให้นะฮะใช้ได้อีก สองหมื่น โลนะฮะมี teaser มีแปะไว้ให้เรียบร้อยนะครับเอาละครับคันนี้ถ้าใครสนใจนะฮะติดต่อสอบถามมาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะครับสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะฮะหยุดสงกรานต์นี้รับจองนะครับสามารถโอนจองล็อกรถไว้ก่อนได้เลยหลังสงกรานต์เข้ามาจัดไฟแนนซ์ได้นะครับหรือว่าจะให้ทางบริษัทนะฮะ มีเจ้าที่ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทั่วประเทศเลยนะฮะถึงบ้านเลยทีเดียวนะครับ นี่แหละครับผม Honda BR-V นะฮะคันนี้ นี่ครับ สวยๆกันเลยนะฮะคันนี้ถ้าใครสนใจนะฮะก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะฮะเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะครับหรือว่าลิงก์ไลน์ด้านล่างนี้นะครับผมเข้าไป add ลิงก์ไลน์แล้วก็เพิ่มเพื่อนได้เลยนะฮะทักมาในไลน์แอดได้เลยนะครับเรามีแอดมินนะครับมีแอดมินตอบข้อมูลให้นะครับ นี่ครับมีแอดมินตอบข้อมูลให้นะครับคันนี้นะฮะใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาตามรายละเอียดที่ผมแจ้งไปนะฮะ ย้ำนะครับ Honda BR-V หนึ่งจุดห้า SV ปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะรถบ้านมือเดียวป้ายแดง book service ครบกุญแจสองชุดนะฮะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์มาให้เรียบร้อยนะคันนี้มีประวัติเข้าศูนย์ตลอดนะฮะใครสนใจคันนี้นะฮะอยากได้เป็นเจ้าของสามารถโอนจองล็อกรถเพียง ห้าพัน บาทนะฮะหลังสงกรานต์ก็จัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนรถเพิ่งเข้ามาวันนี้เองนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพร้อม Honda BR-V คันนี้นะฮะมีคันเดียวนะฮะสวยๆแบบนี้ต้องรีบจองนะครับ หนึ่งจุดห้า SV ด้วยนะครับปี สิบเจ็ด นะฮะสีเทาดำนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ท่านนะครับที่ติดตามรับชมมาตลอดนะฮะสงกรานต์นี้ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะครับอยู่ครอบครัวมีความสุขมากๆนะฮะแล้วหลังสงกรานต์เจอกันนะครับผมเดี๋ยวจะมีคลิปอัปเดตให้ตลอดนะฮะวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ